พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก การที่โยบกล่าวเหมือนขอความเมตตาสงสารจากเพื่อน แทนที่จะรู้สึกเป็นปฏิปักษ์กับพวกเขาที่ได้พูดถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเชิงตำหนิ เพราะท่านหวังเพียงให้พวกเขาเข้าใจและเป็นกำลังใจมากกว่าที่จะทับถม โยบยอมรับและมองว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นไปในพระหัตถ์ของพระเจ้า เพราะมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่มีพระอานุภาพในการทำเรื่องทั้งหลายได้ โยบยังคงเป็นพยานและประกาศถึงความเชื่อในพระเจ้า แม้จะรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง แต่ท่านยังคงเลือกให้พระเจ้าเป็นหลักประกันแห่งความหวังสำหรับท่าน คริสตชนต้องมีความหวังในพระเจ้า พระองค์ทรงประทานให้ได้มากกว่าเพียงความสุขในโลกนี้คือพระอาณาจักรสวรรค์ เราต้องให้เป็นเหมือนโยบที่ได้รับการสอนและปฏิบัติตามความเชื่อในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอด ที่เป็นดังการกล่าวถึงเรื่องชีวิตใหม่ที่กำลังจะมา ซึ่งอาจหมายถึงเรื่องการกลับคืนชีพที่เราทั้งหลายรอคอย คริสตชนจึงต้องมีรากลึกในความเชื่อ เพื่อเราจะได้อยู่ในพระหฤทันสถานตลอดชีวิตบนโลกนี้ และต้องยึดมั่นในศาสนาที่จะช่วยเยียวยาและทำให้เกิดผล สิ่งที่โยบกล่าวคือการคาดหวังถึงความรอด พระเจ้าจะทรงปกป้องเขา พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดผู้ทรงชีวิต แม้ว่าโยบอาจจะไม่ได้มีชีวิตในโลก แต่โยบจะได้พบพระองค์ เพราะในที่สุดพระองค์จะปรากฏมาในการพิพากษาที่ทุกคนจะต้องถูกปลุกขึ้นมา และต้องพบพระองค์ สิ่งที่โยบกล่าวนี้สะท้อนถึงความยินดีที่จะมีต่อพระเจ้า คริสตชนต้องไม่ปล่อยให้ความทุกข์ยากอันเป็นบทเรียนที่พระเจ้าประทานให้ ทำให้เราต้องออกห่างจากพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดประทานพระญาณสอดส่องสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวัน ขอพระเจ้าทรงนำเราให้ได้เห็นถึงสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับเราเสมอ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะ
บริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระวจนะ นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด